ค่ะขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคน วันพุธแล้วนะคะ วันพุธแล้ว อีกไม่กี่วันก็สุดสัปดาห์แล้วนะคะ วันพุธเช่นเคย เราอยู่ที่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ที่ห่วงโซ่อาหารเหมือนเดิม เพราะว่าเราเรียนยังไม่ครบทั้งสี่ห่วง ห่วงนี้จะเป็นห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือห่วงโซ่อาหารแบบผสมนะคะ ห่วงโซ่แบบผสม มันจะมีทั้งแบบผู้ล่า แบบปรสิต แล้วก็แบบอินทรีย์อยู่ในห่วงเดียวกันนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูเลย มันอยู่ด้วยกันได้ยังไง ไอ้พวกหลายๆแบบนะคะ ถ้าเรายังจำความหมายของห่วงโซ่ได้ ห่วงโซ่หมายถึงอะไรคะ อ่าก็คือการกินกันเป็นทอดๆนะคะ การกินกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไปถึงขั้นสุดท้าย นั่นก็คือขั้นแบบอินทรีย์ นั่นก็คือย่อยสลายลงดินไปเลยนะคะ พอไปอยู่ในดินแล้วก็จะเกิดสารอาหารในดิน แล้วก็เกิดเป็นพืชเป็นอะไรขึ้นมาใหม่ อ่ะทีนี้เรามาดูเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะอันดับแรกก่อนเราจะเริ่มจากห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่า แบบผู้ล่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่ผู้ผลิต ผู้ผลิตนั่นก็คืออะไรเอ่ย พวกพืชนะคะ พวกพืชต่างๆ พืชต่างๆ ต้นไม้ก็ได้นะคะ มันจะเริ่มจากตรงนั้น ทีนี้มีอะไรไปกินต้นไม้ มีอะไรไปกินต้นไม้คะ ไม่ใช่แค่ต้นไม้อย่างเดียวนะ หมายถึงพืชอย่างอื่นด้วย มีอะไรบ้างที่มันกัดกินใบไม้ กัดกินพืชต่างๆ อ่ะก็พวกคือพวกแมลงนะคะ แมลง อ่ะสมมุติว่าให้เรายกมาหนึ่งชนิด แมลงมาหนึ่งชนิด เป็นแมลงอะไรดี อ่ะสมมุติว่าเป็นตั๊กแตนแล้วกันนะคะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนก็จะกินพวกพืช พวกใบไม้ใบข้าวนะคะ ทีนี้อะไรมันมากินตั๊กแตนต่ออีก อะไรเอ่ย ที่มันกินพวกแมลงต่างๆ ก็คือ กบนะคะ กบมันก็จะกินพวกแมลงต่างๆที่บิน แมลงตับตรงตับเต่าอย่างนี้ก็กินหมดเลยนะคะ ที่มันสามารถกินได้นะคะ ทีนี้พอกบมันกินพวกแมลงต่างๆแล้วมันมีอะไรที่มากินกบอีก มีอะไรคะ อ่า ก็คือ งู งูกินกบนะคะ พวกงู จะกินกบ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ามันจะสิ้นสุดที่งูเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เป็นไปไม่ได้ที่งูมันจะไม่มีตัวอื่นมากินมัน หรือมันจะไม่ตาย สัตว์ทุกชนิดบนโลกตายนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยที่มันมากินงู อ่า ก็คือเหยี่ยวนะคะ พวกเหยี่ยว เหยี่ยว ที่มันมากินงูนะคะ ทีนี้อะไรมันกินเหยี่ยว เหยี่ยวที่มันบินอยู่บนฟ้าอะไรไปกินมัน นกกินเหยี่ยวไหมคะ อ่ะไม่น่ากินเนาะ ไม่น่ากิน ฉะนั้นมันยากมากเลยที่จะมีอะไรไปล่าเหยี่ยว นอกจากพวกที่เป็นสัตว์ปีกด้วยกัน ซึ่งเหยี่ยวเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดของสัตว์ปีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากที่จะหาตัวที่จะไปกินมัน ครูก็เลยจะขอยกตัวอย่างเป็นมันตาย ถ้าสมมติว่ามันตาย ถ้าสมมติว่ามันตายอะไรกินมันคะ แบบเป็นเศษเน่าเฟะเลย อะไรมากินมัน อ่ะก็คือพวกที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะคะ ก็จะเช่นหนอน หนอนไอตัวขาวๆเล็กๆนะคะ มันก็จะกินพวกของเน่าของที่มันตายแล้วเพื่อให้มันย่อยสลายพวกนั้นลงดิน ย่อยสลายลงไปในดินหนอนก็มากินเหยี่ยว เมื่อหนอนมันกินเหยี่ยวเสร็จแล้วหนอนเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานนะคะ มันก็จะตายไป ซึ่งก็ย่อยสลายลงดินเหมือนกัน ทีนี้พอมันลงดินแล้ว พอหนอนมากินเหยี่ยวเนี่ย แล้วมันลงดินไปแล้ว สารอาหารมันลงดินไปแล้ว สารอาหารลงดินไปแล้ว แล้วมันไปไหนต่อ มันเกิดเป็นอะไรต่อ อ่า มันก็เกิดเป็นพวกพืช พวกเห็ด พวกหญ้า พวกอะไรต่างๆนะคะ ซึ่ง นี่ แป๊บนึง ย่อยสลาย ย่อยสลายลงดินนะคะ หลังจากนั้นดินมีสารอาหาร มันก็จะทำให้เกิด พวกพืช พวกเห็ดต่างๆขึ้นมา พอเกิดพวกพืชปุ๊บ ก็จะมาวนอยู่เหมือนเดิม ตั๊กแตนก็มากินพืชเหมือนเดิม กบก็มากินตั๊กแตน งูก็กินกบ เหยี่ยวก็กินงู หนอนก็กินซากพืชซากสัตว์ที่มันเน่าตาย พอกินเสร็จแล้วมันก็ย่อยสลายลงดินเหมือนเดิมนะคะ พอย่อยลงดินแล้วก็เกิดเป็นพืชเหมือนเดิม แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่อาหารกันไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดู เราข้ามอะไรไป ตอนนี้ในวงจรของเรายังไม่มีแบบไหนคะ ยังไม่มีแบบปรสิตนะคะ ห่วงโซ่อาหารแบบปรสิตยังไม่ปรากฏอยู่บนตัวอย่างที่ครูยกไป เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาซิแบบปรสิตคือแบบไหน แบบที่มันเกาะเขาอยู่นะคะ แบบที่มันเกาะเขาอยู่ ซึ่งแน่นอน ถามว่าเหยี่ยว และสัตว์ต่างๆพวกนี้นะคะ มันก็ต้องมีปรสิตเป็นของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือพวกอะไรเอ่ย พวกพยาธิ พวกไร พวกหมัดต่างๆ ซึ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือเหยี่ยวที่มันมีขน นักเรียนคิดว่ามันจะมีพวกไรไหมคะ เหมือนพวกไก่อย่างเงี้ยก็ยังมีไรไก่เพราะมันมีขน อ่าแน่นอนว่าเหยี่ยวก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นไรเหยี่ยว ซึ่งมันก็จะเกาะกินสัตว์นั้นๆไปในตัวนะคะ ซึ่งแต่ละสัตว์ทุกอย่างแต่ละสัตว์ทุกชนิดเลย มันก็จะมีแบคทีเรียอยู่ในตัวอยู่แล้ว แบคทีเรียที่มันอยู่ในร่างกาย ทุกชนิดเลยจะมีแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายนะคะ อ่ะ จบแล้วห่วงโซ่อาหารแบบผสมนะคะ แบบผสมมีทั้งแบบนักล่า แบบปรสิต แล้วก็แบบอินทรีย์นะคะ สุดท้ายแล้วย่อยสลายลงดิน แล้วก็เกิดเป็นพืชชนิดใหม่ขึ้นมาอีก ให้เราได้กินวนไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ